สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel นะครับ ต่อไปนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของเทวีธูมาวตีนะครับ ดองไว้นานมาก พระนางเนี่ยได้ชื่อว่าอาวุโสที่สุดนะครับในบรรดามหาวิทยาทั้งสิบนะฮะ พระนางก็เป็นปางที่เจ็ดของมหาวิทยานะครับ ก็เป็นปางทั้งสิบของมหากาลีนั่นเองนะครับ เทวีปางนี้ก็แปลกกว่าเพื่อนนะครับ คือพระนางเนี่ยจะบันดาลความโชคร้าย ความเป็นม่ายโรคระบาดต่างๆ แล้วก็เป็นหญิงแก่ๆนะครับ สวมชุดสีขาวนะออกไปทางเทาๆนะครับ แล้วก็ทรงรถเทียมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย คำว่าทูมะก็หมายถึงหมอกนะครับ นางก็มักปรากฏมาพร้อมกับหมอกเสมอนะครับ แล้วก็จะนำทางผู้ตายที่มีบุญญาธิการไปสู่โลกหน้านะครับ ความเชื่อเรื่องหมอกทูมเกตนะครับ บางคนก็บอกว่ามาจากพระนางนี่แหละครับ ประวัติของเทวีธูมาวตีนะครับ เล่าไม่เหมือนกันก็มีสองตำนานใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ตำนานแรกก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพระแม่อุมานะครับ เกิดหิวขึ้นมา <laughs> ไม่มีอาหารอยู่เลยนะครับ ไม่รู้ทำไมพระนางไม่ยอมแปลงร่างเป็นอนาปูรณะนะครับ ก็เสกอาหารมาก็หมดเรื่องนะครับ ก็แบบผ้าปูโดเรมอนนะครับ ไม่รู้แหละมันเป็นตำนานนะฮะ ก็เอาเป็นว่าพระแม่ปารวตีเนี่ยเกิดหิวขึ้นมานะครับ ก็ขอพระสวามีคือพระศิวะว่าโปรดเอาอาหารมาให้ข้านะครับ เอาอาหารมาให้หม่อมฉันหน่อยนะ พระศิวะบอกรอเดี๋ยวนะครับ แล้วก็มัวแต่นั่งทำสมาธินะ พระแม่ทนไม่ไหวแล้ว โมโหหิวนะครับ พระนางก็เลยโกรธนะครับ แล้วก็แปลงร่างนะครับ เป็นมหากาลีนะครับ แล้วก็กลืนกินพระศิวะเข้าไปนะฮะ เป็นที่มาของโมโหหิวนะครับ กินผัวตัวเองนะฮะ พระศิวะรู้นะครับ ไปอยู่ในท้องของปารวตีนะครับ ก็บอกว่าให้คายออกมา พระศิวะก็โกรธมากนะครับ แต่ว่าพระนางก็ไม่ยอมคาย เนตรที่สามพระศิวะก็เปิดนะฮะ อันติออกมา พระแม่ทนอันติความร้อนไม่ไหวนะครับ ก็ ก็นางกินบิดาแห่งจักรวาลเข้าไป ก็ทำให้เกิดร่างอัปมงคลขึ้นมานะครับ ก็คือธูมาวตีนะครับ ร่างของพระนางค่อยๆเปลี่ยนเป็นหญิงชรานะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นร่างคล้ายๆควันเทาๆนะครับ เพราะโดนเผาไหม้นั่นเองนะครับ พระนางสุดท้ายก็ต้องคายพระศิวะออกมานะครับ นี่คือคำสาปจากพระศิวะที่กลืนเข้าไปนะครับ ทำให้นางเนี่ยอยู่ในรูปอัปมงคลนะครับ พระนางก็เลยขอขมาพระศิวะนะครับ เรื่องก็เลยจบลงได้ดีนะครับ เอาเป็นว่าโมโหหิวจนได้เรื่องนะครับ แต่ก็ได้ร่างแปลกๆขึ้นมานะฮะ ตำนานนี้แบบว่า โอ้โอ้ my god นะฮะ ฟังครั้งแรกแบบนี่มันอะไรกันเนี่ย กินผัวนะฮะ ตำนานอีกตำนานหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่ว่าครั้งที่พระทักษะประชาบดีนะครับ บิดาของเทวีสตรี ชายาคนแรกของพระศิวะนะครับ ได้ดูหมิ่นพระศิวะ พระแม่สตรีก็กระโดดเข้ากองไฟนะครับ บางทีก็บอกว่าเผาตัวเองนะครับ ในพิธียัชยะนะครับ แล้วก็เกิดควันพวยพุ่งขึ้นมานะครับ ก็มีเทวีผุดขึ้นมาจากควันนั้นนะครับ อยู่ในร่างหญิงชราผมขาวนะครับ ชุดสีขาว ใบหน้าโศกเศร้าเหมือนหญิงม่ายนะครับ เพราะพระนางก็คือส่วนหนึ่งของพระแม่อธิศักตินะครับ ประวัติของเทวีธูมาวตีเนี่ยก็มีสั้นมากนะก็มีสองตำนานหลักๆนี่นะครับ พระนางก็เป็นเทวีแห่งความอัปมงคล ซึ่งพระนางคล้ายๆกับพระแม่เจษฐานะครับหรืออลักษมีนะครับ คืออลักษมีคือความอัปมงคลนะครับเป็นเทวีที่ผุดขึ้นมาก่อนพระลักษมีนะครับ พระนางเป็นเทวีแห่งความโชคร้ายนะครับ อยู่ไม่ได้พวกเทวดาก็ไล่นางออกไปนะครับ ไปอยู่บาดาลนะฮะ นอกจากนี้ยังคล้ายกับเทวีนิริติอีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเทวีแห่งความอัปมงคลในพระเวทโบราณนะครับ การบูชาพระนางก็ออกแนวบูชาสะเดาะเคราะห์นะครับ ก็คือบูชาว่าเออโปรดให้ไปให้พ้นพ้นนะฮะ รูปร่างของเทวีธูมาวตีเนี่ยก็แล้วแต่ว่าศิลปะเนี่ยจะวาดกันไปนะครับ แต่ก็มีคุณสมบัติที่ชัดเจนก็คือพระนางเนี่ยจะมีชุดสีเทาๆเสื้อสีเทานะครับ มีราชรถเป็นอีกานะครับ แล้วมีมือสีขาวนะฮะ สีขาวซีด <laughs> ไม่ได้ฉีดกลูตาไทโอนนะฮะ บางทีก็ถือกระด้งด้วยนะครับ สื่อถึงความแห้งแล้งอดอยากนั่นเองนะครับ แล้วก็บางทีก็บอกว่าร่างกายของนางเนี่ยมีรูปร่างซูบผอมนะฮะ ก็บันดาลความกันดารความแห้งแล้ง ผู้ให้กำเนิดภัยพิบัติภัยธรรมชาตินะครับ แล้วนางก็มีส่วนในการต่อสู้กับอสูรสุมพระนิสุมพระด้วยนะครับ แท้จริงแล้วนางก็ยังเป็นอวตารหนึ่งมหากาลีเช่นกันนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าฮินดูฝั่งสัตติเขาบอกว่าเทวีทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวนะครับ แค่แบ่งพลังงานออกมาแค่นั้นเองนะครับ เอาละครับ ประวัติย่อสั้นๆของเทวีธูมาวตีก็มีเพียงสั้นๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีคำถามอะไรก็จะคอยทยอยตอบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้ แล้วก็ฝากกด See First นะครับ เพื่อให้แจ้งเตือนใน Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ